พี่ฟ้าคะจะทำยังไงดีให้ผู้ชายเขากลัวที่จะเสียเราไปคะ
การที่อยากให้ผู้ชายรู้สึกว่าฉันขาดเธอไม่ได้ ฉันกลัวเสียเธอไปคือรักเราแบบขั้นที่ว่ากลัวจะเสียเราไปเนี่ยนะ มันก็ต้องมาดู2-3อย่าง อย่างแรกคือผู้ชายเนี่ยจะกลัวคนที่คอยแก้ปัญหาในชีวิตเขาได้ ดังนั้นเราก็ต้องมาเช็คตัวเองแล้วว่าเวลาเขามีปัญหาหรือว่าเขาเครียดอะเราอะเป็น solution ให้เขาได้ไหมหรือเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ไหมถ้าสมมติปกติแล้วเราเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้เขาแล้วก็เป็นที่พึ่งพาใจของเขาอะคอยให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือเวลาที่เขามีปัญหา ต่อมาก็คือเรื่องของความสุขในชีวิต เราก็ต้องสำรวจตัวเองเราดูว่าความสุขในชีวิตอะของเขาอะมันขึ้นอยู่กับเราหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าในชีวิตเขาตั้งแต่เช้าจนเย็นมันไม่มีเราอยู่ในนั้นเลยอะพี่บอกเลยว่ามันง่ายมากที่เขาจะไม่รู้สึกอะไรถ้าเสียเราไป แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในทุกๆ angle ของชีวิตเขาในทุกๆอณูของชีวิตเขาตั้งแต่เช้าจนเย็นเป็นผู้ take care คอยดูแลเอาใจใส่ตรงนี้ให้ก็คือดูแลชีวิตเขาอะพี่รับรองเลยว่าผู้ชายคนนี้ก็จะรู้สึกเวลาที่อยากทำผิดอะไรบางอย่างเขาก็จะคิดแล้วว่ามันไม่ได้นะเพราะเขาจะสูญเสียตรงนี้ไปนึกออกปะในเรื่องของพื้นฐานชีวิต แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสีสันในชีวิตความสนุกต่างๆ อะไรที่มันเป็นรสชาติของชีวิตมันหายไป เราก็ต้องมาเช็คตัวเองแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นในชีวิตอะที่มันเป็นรสชาติของชีวิตเขาที่มันเป็น recreation ความผ่อนคลายในชีวิตเขาว่าเราอยู่ในนั้นไหมถ้าหอมทำ3ข้อนี้ได้พี่บอกเลยนะว่าไม่ต้องกลัวจ้ะ